ด้านนายธนกรวังบุญคงชนะ สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวว่า กรณีที่นายชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์สื่อถึงคำร้องยุบพรรคก้าวไกล หลังเสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขต่อศาลรัฐธรรมนูญ โดยมีการพูดพาดพิงว่ามีปัจจัยทางการเมืองเกือบทั้งหมดเข้ามาเกี่ยวกับคำวินิจฉัยของศาลที่จะออกมา มองว่าการแสดงความเห็นของนายชัยธวัชในลักษณะนี้ถือเป็นการกล่าวหาและก้าวล่วง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง เก้า ท่านล้วนมีการพิจารณาวินิจฉัยแต่ละคดีตามหลักข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง อย่างตรงไปตรงมา ซึ่งคดีนี้มองจากพฤติกรรมก็เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน และสื่อมวลชนอยู่แล้วว่าพรรคก้าวไกลเป็นอย่างไร ตนมั่นใจว่าคำวินิจฉัยในแต่ละคดีของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาตามนั้น เป็นไปตามข้อเท็จจริงและตามหลักกฎหมาย ไม่สามารถปล่อยให้นักการเมืองเข้ามาแทรกแซงเพื่อกลั่นแกล้งพรรคใดพรรคหนึ่ง หากไม่มีมูลความผิด นายธนกรก็กล่าวนะคะว่าเข้าใจว่านายชัยธวัชมีความกังวล จนพานโทษคนอื่นไปทั่ว การกล่าวหาว่าปัจจัยการเมืองแทรกแซงคำวินิจฉัยนั้นถือว่าเป็นการก้าวล่วงอำนาจศาลหรือไม่ และเป็นคำกล่าวหาที่รุนแรง ขอให้นายชัยธวัชยอมรับ หากสุดท้ายคำวินิจฉัยจะออกมาเป็นคุณหรือโทษก็ตาม ไม่ควรใช้อารมณ์ ความกังวลหรือความกลัว จะถูกยุบพรรคเป็นครั้งที่สองมากล่าวหาแบบมีอคติ เป็นสิ่งไม่สมควรอย่างยิ่ง